ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เจอกันอีกแล้วค่ะ ค่ะดิฉันหมอลำเพชรา พระธาตุขามแก่นจงอาง คร่างสอดแจงค่ะ มื้อนี้มาทำธุระนะคะ เกี่ยวกับที่ดินนะคะ ก็เลยมีโอกาสนะคะ ได้มาสวนค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะคะ ว่าเป็นจังไหนแน่ สวนคือหกแท้เนาะ คุณพ่อคุณแม่ทำยังไงอยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งสัตว์เลี้ยงของเฮาค่ะ ได้ยินข่าวว่านางออกลูกแล้ว สวัสดีแม่ทับทิมพันล้าน นี่ไง โอ้ย โอ้ย ยังบ่แข็งแรงอยู่ <laughs> ได้ตัวผู้ค่ะ นี่ นี่ ได้ตัวผู้ค่ะ นึกว่าจะได้ตัวเมีย ไม่ได้ค่ะ ได้ตัวผู้ หันหน้ามาสิคะ หันหน้ามาสิลูก คนหล่อหันหน้ามาสิคะ โอ้ย นี่ ได้ตัวผู้ค่ะ ลูกของใครไม่ทราบ จำชื่อพ่อไม่ได้ นี่คุณแม่ทับทิมพันล้านค่ะ นึกว่าจะเป็นตัวเมีย อันนั้นน้องมีนาค่ะ อันนี้น้องนิน อันนี้นินประกายค่ะ นินประกาย ไหนลุกสิ นินประกายลุกโชว์แม่ๆหน่อยสิเร็วๆ นั่นอ้วนแล้ว หันหน้ามาสิ หันหน้ามาสิคะ หันหน้ามาเร็วๆ เร็ว กำลังอ้วนค่ะ นินประกาย จำไม่ได้แล้วค่ะ จำคนซื้อบ่ได้แล้ว เดี๋ยวจะพาไปสำรวจสวนกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แม่ๆ จะพาไปสำรวจสวนกันนะคะ ว่าเป็นเช่นไร หลังจากที่ไม่ได้อยู่แบบว่านมนานเลย หลายเดือนมาก โอ้ย กระท้อนลูกใหญ่แล้ว มะพงมะพร้าว กระทงกระท้อนค่ะ นี่ นี่กระท้อน จะสุกแล้วค่ะ กระท้อนนะคะ นี่ พี่หน่วยใหญ่แล้วค่ะ ลูกใหญ่แล้วค่ะ นู่น โอ้ แต่ว่าสุกช้าจังเลย ที่อื่นเขาสุกหมดแล้ว โอ้ย เดี๋ยวให้มาดูนี่ค่ะ เนี่ย มะม่วงหาวมะนาวโห่ อัศจรรย์ คุณผู้ชม อัศจรรย์พันลึกค่ะ มึงเนี่ย ป๊าด นู่น เบอร์รี่ สุดยอด ดกมากค่ะ ดกจนว่างากองงานมมั้ง เก็บกินเลยสดๆ ไม่ได้ฉีดยานะคะ สดๆ ค่ะ กินได้ค่ะ มะม่วงหาว สองต้นค่ะ ที่สุด ที่สุดแห่งความเปรี้ยวนะคะ นี่ค่ะ ดกมากค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ปลูกเองกับมือค่ะ ดูสิคะ ดูความดก ดูสิคะ ดูความดกค่ะ จะไปทำอะไรกินคะ ดกขนาดนี้ แต่ว่ามันเปรี้ยว เอาไปดองเหรอคะ อุ้ย สุกแล้วเต็มเลย สุกเต็มเลยค่ะ สุกก็ไม่หวานนะคะ สุกก็เปรี้ยวเหมือนเดิมค่ะ ดู ดูค่ะ ต้องทำน้ำพริก น้ำพริกปลาร้านะคะ นี่ พุ้น พุ้นน่ะ จะว่างากองพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่พี่ จะว่างากองลงขี้ดิน ดกคักหลาย จนงากองลงขี้ดินค่ะ ดกหลาย ดกคักหลาย พุ้น
ต้นละพันเหรอ
เต็มอยู่พี่น้อง
เอ้า ถามไม่รู้เรื่องเลย
พุ้นน่ะ เบอร์รี่ค่ะ เบอร์รี่บ้านนอกค่ะ สุดยอดค่ะ เบิ่งเนี่ย เบิ่งสี สีสันค่ะ แดงเถือก สองต้นค่ะ เบิ่งเนี่ย กินบ่หวาดบ่ไหว มันดกหลาย มันส้มหลาย ต้องเฮ็ดแบบน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มปลาร้านะคะ นี่ นี่ สดๆ ค่ะ ปลูกหยังกะดกหมดค่ะ สาวจงอาง เพีย สุกเต็มต้นแล้ว พุ้นน่ะ ดกคักดกแน่พี่น้องเอ้ย อัศจรรย์ ดกลื่นนี่บ่มีอีกแล้ว มะนาวก็พอมีค่ะ มะนาวพอมี อันนี้ตะเคียนทองค่ะ คุณตะเคียนทอง ช่วงนี้ก็จะเขียวขจีร่มรื่นซะหน่อย แมคคาเดเมียค่ะ ถั่วแมคคาเดเมีย มะละกอค่ะ ปลูกไว้ นี่ ติดลูกแล้วค่ะ ต้นไม่ใหญ่ค่ะ ปลูกไว้ตั้งแต่ตอนแล้งๆค่ะ ปลูกไว้แต่ปีกายนี่ค่ะนี่ อันนี้ส้มโอ นี่ก็มะละกอปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่ผ่านมาค่ะ ตั้งแต่ตอนแล้งๆตอนที่ฝนกำลังจะหมด รอดตายมาได้ ไหนดูกล้วยหน่อยสิทำไมถึงหัก โค่นคอลงแบบนี้ กล้วยเล็บมือนางค่ะ นี่ แก่แล้วนะคะ นี่กล้วยเล็บมือนาง ลมพัดค่ะ ต้นหัก เห็นไหมคะ เขียวขจีงามค่ะพี่น้องป๊าดก่อหญ้าหวาน หญ้าหวานคุณพ่อ เพีย เอาไว้ให้งัวค่ะ แกงก็อร่อยนะคะ ได้ยินว่าแกงก็อร่อยนี่หญ้าหวาน แกงยอดมัน อันนี้เกาลัดค่ะ เป็นลูกแล้วค่ะ นี่ เกาลัดเห็นไหมคะ ลูกเกาลัด นี่เกาลัดแดง เดี๋ยวจะให้ดูลูกชัดๆนี่ ลูกเกาลัดแดง เนี่ย เห็นบ่นี่ เกาลัดแดงค่ะ ยังบ่ทันได้สุกดอกค่ะ เกาลัดแดง นี่ ตรงนี้คุณพ่อตัดหญ้าออกหมดแล้วค่ะ ตัดหญ้าให้งัวหมดแล้วค่ะ อันนี้พุทรา อะไรไม่ทราบ อันนี้เงาะของเรา โอ้ย เบิ่งบักเขียบ นี่บักเขียบ โอ้ บักเขียบม่วง นี่ น้อยหน่าสีม่วงนะคะ น้อยหน่าสีม่วงค่ะ เห็นไหมครับ กล้วยก็ปลูกไปเรื่อยๆ ขยายไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะขยายออกมาอีก ตะขบยักษ์ค่ะ ปีนี้ไม่เป็นหมากเป็นผลไม่ติดลูกเลย มะนาวค่ะ โตงเตง มะนาวโตงเตง ดกอยู่ค่ะ ตามภาษาที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ เขียวชอุ่มมากค่ะ ดูสิคะ ดูสิ นี่ น้อยหน่าค่ะ ยังบ่ทันได้แก่ค่ะ น้อยหน่า น้อยหน่า หรือว่าบักเขียบ เดี๋ยวจะไปดูลำไยนะคะ พาไปดูลำไย นี่ลำไยค่ะ ดกอยู่เหมือนกันค่ะ ลำไย อันนี้ก็ปลูกเองกับมือ ตอนกิ่งเองกับมือ แล้วก็ปลูกเองกับมือนะคะ นี่ ออกลูกปีแรกค่ะ ต้นนี้เป็นต้นที่จงอางตอนกิ่งเองกับมือ แล้วก็ปลูกเองกับมือค่ะ ดูลำไยพันธุ์เพชรสาครค่ะ เดี๋ยวจะเอาลงมาชิมให้ดูค่ะ เอาลงมาชิมให้เบิ่งนะคะ ยังไม่สุกนะคะนี่ ยังบ่สุก เห็นไหมคะ เม็ดยังไม่ดำเลย ตอนกิ่งเองกับมือ ปลูกกับมือ เงาะก็ปลูกเองกับมือ งามแล้วค่ะ แต่ปีนี้ไม่ติดลูก เพราะว่าคุณพ่อเอายามาฉีด นางก็เลยตาย เบิ่งหญ้า ป๊าด อัศจรรย์ อันนี้ บอนสีคุณแม่ค่ะ ดูสิคะ บอนสีคุณแม่ สีไม่สวยแล้วค่ะ เพราะว่าฝนตกใส่เกินไป ฝนตกเกินไป สีก็เลยไม่สวย ปกติสีจะสวยกว่านี้ค่ะ บอนสีคุณแม่นี่ ปกติสีจะแดงเข้มแบบแดงเข้ม แดงทับทิมสีเข้มเลยค่ะ แต่อันนี้ไม่สวยแล้วค่ะ เพราะว่าฝนตกใส่ นางไม่ค่อยจะโดนแดดสักเท่าไหร่ นางก็เลยไม่สวยเท่าไหร่นะคะ นี่ กระท่อมน้อยของเราค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ พามาเบิ่งพอได้หายคิดฮอดคิดถึงค่ะ มุมพุ่นบ่ไปดอกเนาะพี่น้องเนาะ ดอกอะไรนี่สีแดงๆ เดี๋ยวจะพาไปดู ดอกอะไรไม่รู้ สีแดงงามมาก เห็นบอกว่าเป็นยานะคะนี่ เห็นบอกว่าเป็นยาสมุนไพร หมู่บ้านงูจงอางมาขุดไปทำเป็นยารากไม้ อันนี้ยางนาคุณแม่เอามาเพิ่ม สงสัยจะเอาไปปลูกใส่สวนยางพารา ต้นยางนาปลูกเพิ่มแล้วค่ะนี่ เอามาปลูกเพิ่มค่ะ ต้นยางนา ไม้ยางนา เบี้ย ต้นกล้ายางนา ต้นกล้า อันนี้คืออะไรนี่ อันนี้น่าจะเป็นประดู่ ทั้งประดู่ทั้งยางนาละค่ะ ปลูกต้นไม้ปลูกป่าเพิ่มค่ะ เดี๋ยวก็มีประโยชน์เองค่ะ เดี๋ยวก็มีประโยชน์ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ